สวัสดีครับผมนพพรสองพันเจ็ดอยู่กับคลินิกดูแลรักษารอกครับตัวนี้ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเนาะก็เป็น Conquest ร้อย ดี ซี เหมือนกันนะฮะคนละตัวนะเจ้าของรอกส่งมาสามตัวเดี๋ยวผมจะมีการสรุปคลิปให้ ตัวนี้ก็จะใส่แขน Limited ใส่ Star Drag Gomexus สีทองนะแต่งไม่เหมือนกันนะครับให้ให้จำง่ายนะ ก็เดี๋ยวมาคอยติดตามนะครับตัวนี้แขนที่ใช้นี่ก็เป็นขนาดหนึ่งร้อย Limited จะมีคลิปนะครับเร็วๆนี้จะพบกับไดว่าที่จะมีคลิปแบบนี้อดใจรอนิดเดียวอาจจะช่วงปีใหม่นะครับจะมีมาแล้วนะครับความงอกแงกนะครับสาเหตุที่น้าเขาเปลี่ยน knob เนี่ยนะครับมันก็หลวมตามอายุการใช้งานเนาะ รอกก็ใช้งานหนักโอเคครับเดี๋ยวตัวนี้มาลื้อล้างเช็คระบบกันที่ ยึดตัวนี้นะไม่ไม่เอาแค่พอตึงนะครับถ้าขันขาดคานี่เป็นเรื่องเลยนะ ผมบอกให้เลยนะครับนี่ก็ ขันมาค่อนข้างแน่นเลยนะ อันตรายนะครับ ตัวนี้ประกอบชุดกดมาผิดนะครับชุดกำลังเบรกผิดนะครับตัวนี้ ก็กำลังเบรกก็จะอ่อนล้าลงไปนะครับ ที่การ spool ออกเราก็ถอดแล้วก็ดันนะครับอย่าไปแงะอย่าไปงัดนะครับรุ่นนี้จะค่อนข้างต้องระวังบอบบางนะครับแตกได้นะพวกขา ดี ซี เนี่ยแตกแล้วเป็นเรื่องเลยนะครับขึ้นเลยนะครับน้าเขาใช้น้ำก่อยนะตกปลาหมอตกกระพงนะครับตัวนี้ นี่นะครับชุดนี้ก็จะยกออกนะครับ เห็นไหมครับว่าเจ้าของรอกให้ดูนิดนึงเฟรมบี้เลยนะครับนี่ ที่การประกอบผิดนะที่ประกอบเราเห็นไหมว่าเฟรมเนี่ยนะเห็นไหมครับมีรอยยุบเลย คือประกอบไม่ถูกนะครับมันมีวิธีการประกอบนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นความรู้ของคลินิกผมจะไม่ได้นำ เผยแพร่นะครับตัวนี้เดี๋ยวมันจะมีวิธีการประกอบนะชุดนี้ทำให้ไม่บี้นะครับดูลูกปืนใต้เสานะ ก็ไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่เนาะโอเคเดี๋ยวตัวนี้รื้อล้างเช็คระบบนะครับผมก็ทำสะอาดเสร็จนะฮะก็จะหยอดน้ำมันในเรื่องของการส่งกำลังตีนะครับ นี้จะเป็นจระบีตลับสีเขียวนะครับของไบโอนิกนะดูแลลูกปืนเดินหน้าทางเดียววันเวนะครับ ชุด ดี ซี นะครับสามหยดนะครับ น้ำมันนี้เป็น high speed นะจะเพิ่มความประสิทธิภาพในการส่งสายลื่นมากนะครับ ใส่ซาเทอร์เหลวนะครับ ใส่จระบีโฟม ตัวนี้จะเป็นจระบี ตลับสีเหลืองนะครับดูแลเรื่องตัวเกียร์สายนะครับ ส่วนเรื่องเฟืองพลาสติกเราก็สามารถใช้ตัวฝาสีเหลืองได้เลยนะครับ บีนะครับเราจะเป็น Infinity จากค่ายเบลนิกนะครับ ทั้งสองตัวนะเฟืองเริ่มเสื่อมสภาพค่อนข้างเยอะนะโทรมนะครับเป็นขี้ตะกันหมดเลยนะครับ นำให้ซื้อเฟืองไว้รอเลยนะครับ ไปซื้อเฟืองไว้รอคือคนที่มีใจรัก ดี ซี นะปี สองพันสิบ นะครับก็คือมันเลิกจะเลิกผลิตแล้วครับเรายังใช้รอกอยู่ถ้าเราใช้งานหนัก เราก็ซื้อเฟืองไว้นะเพื่อได้ยืดอายุการใช้งานในคราวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นจระบีตลับสีฟ้าจากค่ายเบลนิกนะครับเป็นจระบีทนความร้อนนะครับ ก็จะช่วยให้เวลาเราตกปลาในสภาพอากาศที่ร้อนนะครับก็จะจระบีจะไม่ไหลหนีนะครับก็ยังคงความนุ่มแล้วก็ลดการสึกหรอนะครับ ดีมากนะครับ ในเรียบร้อยนะครับสะอาดทุกจุดนะครับ เราก็จะประกอบชุด ดี ซี นะครับ เมื่อประกอบชุดนั้นเสร็จแล้ว ชุด ดี ซี ก็ครับชุด ดี ซี ชุดนี้เราขันแค่พอตึงมือนะครับน็อตพวกนี้นะครับไม่ไม่อย่าอย่าไปขันแน่นเกินนะครับ เพราะถ้าขาดคาหรือว่าเขี้ยวล็อกหักเนี่ยเป็นเรื่องกว่านะครับ เติมน้ำมันนะครับเติมซาเทิลเหลว ชุดเดิมตัวนี้ประกอบมาผิดนะชุดกดเบรกนะครับหงายหมดเลยนะครับ ก็ทำการ ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ซาเดโกเมซัสนะครับ นี่ครับ สีทองตัดกระลอกเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยแขน Gomexus ขนาดหนึ่งร้อยดำทอง limited นะครับนี่ มันหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราขันตรงนี้ต้องระวังปีนเกลียวให้ดีนะครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อย ตัวนี้เป็นซาแดก Gomexus แขน Gomexus ขนาดหนึ่งร้อยมิลนะครับเป็น limited นะ limited ก็คือข้อแตกต่างก็จะมีขีด ตรงนี้นะด้านที่เป็นสีทอง ถ้าเป็นสีดำธรรมดาก็คือรุ่นธรรมดานะครับตัวนี้ก็ซาแดกวิ่งตรงนะครับเช็คกำลังเบรก อ่าหนักขึ้นนะครับ ในระบบเรื่องความลื่นคอน spool เช็คนะครับ ชิป ดี ซี ทำงานปกติความลื่นลื่นขึ้นแน่นอนนะครับเพราะเป็นน้ำมัน high speed นะครับ นี่นะครับแขนสวยๆแบบนี้เลยนะนะสนใจนะครับก็เดี๋ยวดูตัวที่สามต่อนะครับตัวนี้ ช่องทางการติดต่อนะครับนะนะที่จะแต่งรอกหรือจะทำรอกนะครับสามารถปรึกษาก่อนได้นะโอเคนะครับขอบคุณเจ้าของรอกที่ไว้ใจคลินิกของเราที่ส่งรอกมาล้างถึงสามตัวนี่เป็นตัวที่สองเดี๋ยวมาดูตัวที่สามเป็นเบอร์สองร้อยนะครับ ฝากหัวใจกดติดตามนะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของน้าได้ติดตามรับชมนะครับเหมือนที่น้ารับชมนะครับตอนนี้ก็แขนกูเป็นซาใส่แบบนี้เท่ไปเลยนะครับไม่อายเพื่อนแน่นอนทั้งสามตัวเลยนะครับ โอเคครับตัวนี้รับยาช่องหนึ่งแล้วกลับบ้านได้เต็มตีนเดีย